ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโน ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโน ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโน ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโน ว้าว สวยบ่เจ ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโน
ปลากระป๋องโลซา
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
โลซาโลซาปลากระป๋อง
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง
เฮ้ เฮ้ ปลากระป๋องโลซา
ปลากระป๋องละมันดีบางใด
โลซาโลซาละคุ้ย
ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโนปลากระป๋องปลากระป๋องโลซา
ช้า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 อ่ะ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 โยกไปนะอ่ะอ่ะฮู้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 ช้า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 
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโน ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโน ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไม่ได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีบางใด ปลากระป๋องละมันดีบางใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโน
ปลากระป๋องโรซาเฮ้ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซาเฮ้ทำไมเขาท่ามาที่ปุ้มปุ้ยปลากระป๋องปลากระป๋องปุ้มปุ้ยปลากระป๋องกระป๋องกุ้มปุ้ยถ้าเนื้อมันยุ่ยก็มาที่ตาเพชรตาเพชรปลากระป๋องปลากระป๋องตาเพชรเฮ้ปลากระป๋องปลากระป๋องตาเพชรเฮ้อยากโดนเอ๊ะ
ไม่ได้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 
ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซา ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซาทำไมเข้าท่าก็มาที่
ปุ้มปุ้ยปลากระป๋องปลากระป๋องปุ้มปุ้ยปลากระป๋องปลากระป๋องปุ้มปุ้ยถ้าเนื้อมันยุ่ย
ก็มาที่ตาเพชรปลากระป๋องปลากระป๋องกราเพชรปลากระป๋องปลากระป๋องกราเพชรถ้าน้องอยากโดน ไม่ได้วะ